ตอนนั้นอายุ สิบแปด ยังไม่จบม หก เลย ยืมเงินคุณแม่มา สี่หมื่น บาทครับ Mary Jane เนี่ยเป็นตัวพลิกเกม ใส่ Mary Jane ยังไงแล้วให้เป็นลูกคุณหนู ปีที่แล้วก็รายได้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับ เราชอบที่จะลองทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดครับ ซื้อมาขายไป เอายางลบไปขายเพื่อน เอาดินสอไปขายเพื่อน ขายการ์ดยูกิ ขายนู่นขายนี่อยู่แล้ว เราก็เดินเล่นอยู่ที่สยาม ณ วันนั้นเนี่ยแบรนด์รองเท้าผู้หญิงดีไซน์ไม่หลากหลาย แล้วก็มันยังมี gap ของราคาไปซื้อกันตามร้านคู่ละพันหนึ่ง ถ้าในสยามร้อนเนี่ยสองร้อยบาท เราก็เลยอยากลองทำดู ยืมเงินคุณแม่มา สี่หมื่น บาทครับ เริ่มจากมาขายออนไลน์ก่อนเลย สี่หมื่น จริงๆ มันเป็นทุนที่ค่อนข้างน้อย ไม่สามารถจ้างพนักงานได้อยู่แล้ว ต้องทำเอง แล้ว สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็เป็นค่าสินค้า อีก ห้าพัน เราก็เอาไปซื้อพวกอุปกรณ์แพ็คอะไรต่างๆ ไปถ่ายก็เหมือนถ่ายในส่วนกลางของคอนโด ค่อยๆเอาตรงนั้นนะบิวบิวมา ตอนนั้นคนใส่รองเท้าแบบเพชรๆเยอะมาก เอ้ย เราแหวกแนวละกัน ร้านเราทำแต่ slipper เลย แล้วเราก็ค้นพบว่า เฮ้ย มันดูโตยาก เพราะว่าลูกค้าหนึ่งคนนะครับ เขาไม่มี slipper สิบคู่แน่ๆ โอเค งั้นเราลองทำรองเท้าแตะเพิ่มละกัน work มาก ก็เริ่มขายดีขึ้น มันอยู่มาได้ด้วยว่าเราไม่มี fixed cost อะไรเลย เราทำเองหมดเลย สต็อกก็อยู่ในบ้านของเรา โมเดลมันคือวันนี้ขายได้ก็ก็แพ็คไปส่งไปรษณีย์ วันนี้ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ไปเรียน <laughs> ไปสอน เอส เอ ที อะไรไป เรามีความเชื่อบางอย่างว่าสิ่งนี้น่าจะ work ขอให้เราไม่หยุดอะ เราก็ค่อยๆขยาย category ไปเรื่อยๆครับ จนเรามาเจอ Mary Jane เป็นตัวพลิกเกมตรงที่ว่าร้านอื่นเนี่ยเขายังไม่เริ่มขายเลยครับวันนั้นว่าเราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ที่เอาทรงนี้เข้ามาขาย แล้วกระแสกำลังมาพอดี มันก็เลยทำให้ยอดมันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่างแรกคือเราเข้ามา fill in gap ตรงกลาง ก็คือ gap ที่ลูกค้าบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะใส่คู่นี้นะ แต่ฉันไม่ต้องจ่ายเงินพันหนึ่งก็ได้ แต่พอผ่านเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มมีคนมาตัดราคา เราก็ต้องปรับตัวในแง่ของ branding เราสู้ด้วย character ของแบรนด์ ถ้าอยากใส่รองเท้าที่น่ารัก อยากให้นึกถึง Labotte นะ ใส่แล้วดูเป็นลูกคุณหนูอะไรแบบนี้ครับ บางทีเราอาจจะดูเฉพาะเทรนด์อย่างเดียวก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของทรงนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งคือเราอาจจะดู moment ของลูกค้าว่า เอ๊ะ ตอนนี้แบรนด์เราอ่ะจะ fill in moment ไหนให้เขาได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น moment รับปริญญา offer product ที่ไปตอบโจทย์ เราอยากจะเป็นภาพจำของรองเท้าที่น่ารักสดใสขี้เล่นลูกคุณหนูไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบที่อยากจะเล่า story ของแบรนด์ของเรา ส่งให้อินฟลูเอนเซอร์ได้ใช้จริง ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวของลูกค้า หรือแม้กระทั่งบางทีเป็นการจัดอีเวนต์ของแบรนด์เราเองอะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันส่ง key message message เดียวว่า รองเท้าเราอะเป็นรองเท้าของลูกคุณหนูนะ ใส่แล้วน่ารัก คนก็จะมีหลาย persona เนาะ เห็นปุ๊บสวยซื้อเลย เห็นปุ๊บอยากไปลองของจริงกลับมากด หรือเห็นปุ๊บไปดูหน้าร้านแล้วค่อยซื้อ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าการทำออนไลน์อาจจะไม่ใช่คำตอบเดียว อาจจะต้องมีหน้าร้านสำหรับคนที่ต้องการอยากจะลองสินค้าด้วย วันแรกอะครับออนไลน์มันเปิด โลกให้เราสามารถเข้ามาในธุรกิจนี้ในต้นทุนที่ต่ำด้วยเงินทุนที่น้อย แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะต้องขยายไปทางออฟไลน์ด้วย เพื่อตอบโจทย์ persona ที่เขาต้องการจะเห็นสินค้า ออนไลน์เป็นช่องทางการสื่อสารครับ เราเป็นแบรนด์รองเท้าที่เราต้องมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อทำให้สองอย่างนี้มันเชื่อมโยงกันมีทั้งคู่เลยครับ ทั้งคนที่เห็นแล้วเอ้ยเล็งมานาน หรือเห็นเพื่อนใส่แล้วก็อยากน่ารักบ้างใส่ตาม หรือบางทีเพื่อนก็แนะนำเหมือนกัน เราจะไม่ได้แข่งในแง่ของราคา แต่เราต้องแข่งในคุณค่าที่เราให้กับลูกค้า ใส่แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ใส่ Labotte ณวันนี้ครับด้วย target ที่เราขายกับลูกค้าอยู่ ก็ถือว่ายังเป็นราคาที่ค่อนข้างสบายกระเป๋า เป็นราคาที่คุ้มค่าครับ แต่ไม่ใช่ราคาที่ถูกจนเน้นเซลล์อย่างเดียว อยู่ที่ range ประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ ตั้งตั้งแต่รองเท้าแตะอาจจะ หกร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จนกระทั่งเป็นส้นสูง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เราเราก็ดูจากคอมเมนต์แหละครับว่าลูกค้าคอมเมนต์ว่าอะไร คู่ที่ สาม แล้วค่ะ คู่ที่ สี่ แล้วอะไรแบบนี้ หลาย ๆ ครั้งบางทีเขาก็ซื้อรุ่นเดิม แต่ว่าคนละสี คู่เดิมสีเดิมก็มี ก็ปีที่แล้วก็รายได้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับผม ความยากมันคือทำยังไงให้เราไม่ล้มเลิกไปซะเองก่อน ในวันที่ขายไม่ได้เลยทำยังไงให้เราอยู่กับมันได้ เราเราคงต้องเห็นเป้าหมายพยายามมองไปข้างหน้ามากๆ มีความฝันเยอะๆ แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะเราเห็นว่าแบรนด์นี้ทำได้แล้ว แบรนด์นั้นทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ ก็จะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ก็จะเป็น Shopee Lazada TikTok Line ถ้าเป็นออฟไลน์ตอนนี้ก็จะเป็นที่ Central เอส โอ เอส แล้วก็ The Mall ครับ จะมีอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ที่ครับ เราอยากเป็น global brand ครับ เราอยากจะเป็นแบรนด์ไทยที่อยากไปโตต่างประเทศ พอเราคิดแบบนี้แล้วคู่แข่งในประเทศจะดูง่ายไปทันทีครับ